สวัสดีครับ บรรยากาศไปที่จอดรถ นี่ ซื้อของมากินในรถ เห็นไหมครับ นู่นครับที่จอดรถ สุด ลูกหูลูกตา ดูชีวิต ดู ไม่ไหวแล้ว ต้องก้ามไปอีกเลนหนึ่งนะคะ สุดลูกหูลูกตามาก อนาถ กับชีวิต ไฟแดงข้ามดีกว่า ร้อนก็ยังข้าม ไม่ไหวแล้ว ที่กิน โรงอาหาร ไม่มีที่นั่ง ต้องซื้อมากินในรถ ตอนนี้น่าจะเวลา สิบเอ็ดโมง เดิน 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 แล้วก็เดินอย่างเดียว มาโรงพยาบาลนี้ อนาถใจ อยากถูกหวยเลยค่ะ เห็นแผงหวยแล้วอยากถูกหวยมากเลย นี่ ต้องเดิน นู่น โรงพยาบาล นี่ที่จอดรถ ที่จอดรถก็ไม่ใช่จะดีเลย ดูสินะ ไม่ไหว กับอาหาร เต็มสองมือ อนาถมาก จอดแบบสุดซอยค่ะ โอ้ เหนื่อย บอกเลย นู่นค่ะ ส้มตำปิ้งไก่ มีเต็ม หวยก็ มีเต็ม เราก็จะเดิน เราก็เดินต่อ ต่อไปอีก เราเดินไม่สนใจชาวโลกเลย แต่เราก็เดินเพราะเราเหนื่อย โอ้ย ลำบากชีวิตมากเลย ดูสิที่จอดรถ แล้วแต่คุณจะจอด จอดตรงไหนก็แล้วแต่คุณจะจอด ดูดิ ยัดเข้าไปจนถึงนู้น เข้าออกยังไง ไม่รู้สงสัยปีนข้ามมา ของกิกกี้ก็เหมือนกัน ปีนข้าม รั้วมาเหมือน ปีนข้ามประตูมาเหมือนกัน ไม่ไหว โอ้ย หายใจ หายใจไม่ออก โอ้ย ดูสภาพ ตายไหม ไม่ตาย ไปต่อ นะคะ นู่นค่ะ สุดลูกหูลูกตาที่จอดรถ อยากเสียบตรงไหนก็เสียบ มันไม่มีที่จอดรถจริงๆ เหนื่อย พูดไปบ่นไป นะครับ ไม่ไหว ที่นั่งก็ไม่มี เปิดแมสก็ไม่ได้ เหนื่อย โอ้ยหายใจไม่ออกจะเป็นลม ดูสิ จอดยังไง ตรงขี้ตมบุกเข้าไป ดงหญ้าดงป่า โอ้นี่ละบ้างแล้วนะ มาตอนเช้านี่ไม่ว่างเลย โอ้ย หายใจบออก ถึงแล้วเราเห็นรถเราแล้วค่ะ เหมือนเราเห็นรถ เหมือนรถจอดอยู่หน้าเราคันหนึ่ง ทำไมเป็นแบบนี้ เขาจอดโผล่เขาก็ต้องจอด ตาย ดูสิ จะลงยังไง เนี่ยสาเหตุต้องได้ปีนข้ามเบาะมา โอ้ถอยได้อยู่ โอ้ดูคันนี้ จอดหน้าก็ต้องจอดไปแล้วครับสวัสดีครับ